เป็นลำไส้อักเสบอะต้องบอกก่อนนะคะอันนี้ลำไส้อักเสบคือลำไส้หรือกระเพาะอะมันมีการระคายเคืองนะคะจากเขาเรียกว่ากรดหรือหรือลมร้อนหรือธาตุไฟอะมันปะทุนะคะส่วนมากธาตุไฟหรือความร้อนที่เกิดขึ้นในลำไส้ในกระเพาะเนี่ยมันมาจากหนึ่งอาหารที่เราทานนะคะอาหารที่เราทานเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นของที่มันทำให้กระเพาะแสบหรืออักเสบก็คืออาหารรสจัดนะคะสองคนที่กินอาหารไม่ค่อยตรงเวลาอันที่สามก็คือกินอะไรที่มันย่อยยากนะคะทำเช่นอชอบกินเนื้อสัตว์ชอบกินหมูกระทะที่มันย่อยยากหรือเป็นพวกแป้งพวกน้ำตาลขนมปังเบเกอรี่ขนมจีนอะไรพวกนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนี่ยค่ะไอของพวกนี้มันค่อนข้างที่จะย่อยยากลำไส้มันเกิดการใช้งานที่หนักเกินไปนะคะมันก็จะเกิดแผลในลำไส้หรือว่าลมร้อนหรือไอร้อนอะนะคะลอยขึ้นมานะคะสายแผนไทยเขาเรียกว่าอ่าเกิดเกิดภาวะกรดนะคะกรดเกินนะคะอย่างเช่นเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมามันจะแสบนะคะแสบออกตามตัวมันกัดตามลำไส้ของเราวิธีแก้ง่ายๆนะคะง่ายๆเลยเลี่ยงอาหารทุกอย่างที่ทำให้ลำไส้ทำงานหนักรักษาด้วยการปิดลำไส้เขาเรียกว่าปิดธาตุนะคะปิดแผลในลำไส้ให้ให้มันเกิดการสมานแผลก่อนนะคะคนที่เป็นกรดไหลย้อนแสบท้องนะคะหมอยุ้ยแนะนำให้กินกล้วยดิบก่อนอาหารเพื่อเคลือบแผลในกระเพาะอาหารพอกินข้าวเสร็จนะคะกินน้ำกะเพราต้มหรือน้ำขิงหลังอาหารก็ได้นะคะหรือใช้ภู่หลานก็ได้นะคะชงเข้มๆหน่อยกินหลังอาหารถ้าในกรณีกรดไหลย้อนนะคะก็รอให้อาหารย่อยสักครึ่งชั่วโมงค่อยกินก็ได้หรือหนึ่งชั่วโมงนะคะ